ซึ่งต้องบอกว่าข่าวนี้คุณผู้ชมครับ
อา
เด็กเพียงอายุ 26 ปีฮะ
ครับ
ทำตัวเป็นแอดมินฮะแอดมินเขาเรียกว่ากลุ่มลับเทเลแกรมนะครับถ้าใครอยู่ในนั้นหรือว่าอาจจะรู้จัก
ครับ อา
ซึ่งต้องบอกว่ากลุ่มลับเนี่ยเขาจะล่อลวงเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี
ครับ
เพื่อไปทำอนาจารแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปถ่ายเป็นไวรัลแล้วก็มาเผยแพร่ในกลุ่มบางทีก็ต้องเสียตังค์
อาจจะเป็นภาพโป๊เปลือย
โป๊เปลือย
วาบหวิว
ว่าบิวมีเพศสัมพันธ์
อา อา
แล้วก็เหมือนกับแบบว่าลวงละเมิดให้เหมือนเป็นทาสอ่ะให้น้องเขาเป็นทาสแล้วก็ถ่ายทำแล้วก็ออกมาแล้วก็ขายให้สมาชิกในกลุ่ม
ครับ อ๋อ
ถ้าอยากได้เลเวลนี้ต้องเสียตังค์เท่านี้
คือคนที่อยู่ในวงการเนี้ยเขาจะรู้กัน
รู้ทันทีเลย
รู้ทันทีว่าเฮ้ยต้องสมัครอย่างงี้ต้องเสียเงินอย่างงี้
ในกลุ่มเทเลแกรมเนี่ย
เข้าไปดู
ในแอปเทเลแกรมเข้าไปได้พี่ลองเข้าไปได้
อ๋อ เดี๋ยวต้องถามบกโตก่อน
<laughs> ไปดูในนั้นได้ซึ่งต้องบอกว่า
อา
เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
แม่ของน้องคนหนึ่งฮะอายุเพียง 9 ขวบเท่านั้นพี่รุธ
ครับ โอ้โฮยังเด็กอยู่เลยอะ
อายุเพียง9 ขวบเท่านั้น
อืม
ไปแจ้งในมูลนิธิปวีณาหงสกุล
ครับ ครับ
นะครับซึ่งบอกว่าลูกเนี่ยถูกกระทำชำเราถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงถูกทำให้อับอายโดยการถ่ายคลิปแล้วอยู่ในกลุ่มลับ
อืม
แล้วยังไงอะ
อืม
แล้วบอกว่าโดนหลอกยังไง
ครับ
ซึ่งแม่ของน้อง9 ขวบเนี่ยบอกว่า ไอคนที่หลอกน้องเนี่ยบอกว่าเป็นหมอดู
เออ
แล้วก็ไปดูดวงเสร็จปั๊บแล้วก็ทำไม่ดีไม่ร้ายกับน้อง
โอ้โฮ อืม
ซึ่งหลังจากทำครั้งแรกมันก็มีครั้งต่อมาครั้งสองครั้งสามจนถึง2 ปีอะที่มันกระทำชำเรากับน้องแล้วก็ ถ่ายเป็นวิดีโอถ่ายคลิปอยู่ในกลุ่มที่บอกว่า
อ๋อมันเริ่มจากว่าไปดูดวงก่อน
ดูดวงอ้างตัวว่าเป็นหมอดู
แล้วก็อาจจะทักน้องนู่นนี่นั่นอะไรงี้
ใช่
สุดท้ายแล้วก็หลอกล่อเรื่องของการอนาจาร
ถูกต้อง
แล้วก็แอบถ่ายคลิปไว้
เหมือน ใช่ฮะ
เออ
ซึ่งตำรวจไซเบอร์เขาก็ได้รับข้อมูล
ครับ
ต่างๆมาครับเลยทำปฏิบัติการเลยครับ Guardian Angel
เออ
โดยการกวาดล้างซึ่งก็ไปพบกับแอดมิน
ครับ
ตัวการหลักครับคือนายณัฐพงษ์เนี่ยนะ นายณัฐพงษ์หรือนายหมูอายุเพียง 26 ปีพิรุษที่บอกว่าทำการล่วงละเมิดน้อง9 ขวบ
ครับ
ก่อนน้อง9 ขวบแล้วก็หลังน้อง9 ขวบมีถึง30 ราย
อืม
ที่เสียท่าไอ้ในหมูเนี่ย
อืมๆๆ
30 รายครับ มีการตำรวจเข้าไปค้นนะครับพบหลักฐานพบของกลางนั่นคือมือถือ
ครับ
ซึ่งเขาก็เข้าไปดูก็มีคลิปอนาจารมากมายมีหลายคนด้วย
เออ
กว่า30 รายและที่สำคัญมีการสอนนะ
ครับ
มีการสอนให้คนในกลุ่มว่าเวลาคุยเวลาสนทนากับเด็กอายุต่ำกว่า15เนี่ย
ครับ
ต้องคุยยังไงต้องมีเทคนิคมีวาทศิลป์ยังไงในการร่วงละเมิดเด็กพวกนี้นั่น
อ๋อ อืมๆ เออ
แล้วก็ทำยังไงให้มัดใจเด็กข่มขู่เด็ก
ครับ
ให้เป็นทาสเขาเรียกว่าทาสกาม
โอ้โฮ
นี่ร้ายแรงมากครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าจากการสืบสวนติดตามเนี่ยข้อมูลขยายผลว่ากลุ่ม Guardian Angel เนี่ย ขออภัยฮะกลุ่มเทเลแกรมเนี่ยของในหมูเนี่ย
ครับ
พบว่ามีผู้ต้องสงสัยคดีนี้อีก5รายนะ
โอ้โฮ
นอกจากในหมูแล้วมีในกุ้งนะครับ
เหรอ
มีในหมูมีในกุ้งและผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมอีก3ราย
อ๋อ ครับ
ขอสงวนชื่อนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าในหมูเนี่ยได้ถูกจับกลุ่มเมื่อกุมภา66ที่ผ่านมา
ครับ อาๆๆ
นะฮะจากหลักฐานพบว่ากลุ่มดังกล่าวเป็นกลุ่มที่1 อ๋อยังมีกลุ่มสำรองอีก
ครับ มีกลุ่มสำรองอีก
โอ้โหเตรียมไว้เตรียมการไว้มีกลุ่มสำรองด้วยฮะ
ครับ
ผู้ต้องหาสงสัยเพิ่มเติม3รายดังกล่าวเปิดขึ้นใหม่นะฮะในกลุ่มสำรองนี้นะครับคือในหมูโดนจับในกุ้งโดนจับ
ครับ
แต่อีก3คนเนี่ยยังเปิดกลุ่มสำรองเพื่อทำอนาจารอย่างนี้ต่อด้วย
อา โอ้โฮ
นะครับหลังจากที่ในหมูถูกจับกลุ่มครับก็เปิดวันที่13กุมภาที่ผ่านมาปี67เนี่ย
ครับ
มีพฤติกรรมเช่นเดียวกับกลุ่มเทเลแกรมนะครับรักมัธยมชื่อกลุ่มใหม่เขา
อื้อฮือ
รักมัธยม
ครับ
อย่าเข้าไปนะพี่รู้นะ
โอ้โฮไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ซึ่งเป็นกลุ่มเดิมนะฮะแล้วก็โดนจับกลุ่มเจ้าหน้าที่สืบสวนต่อไปทราบว่าบัญชีเทเลแกรมรับเนี่ยลงดังกล่าวก็มีนายชัยยาหรือนายกุ้งอายุ 48 ปีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พบข้อมูลเชื่อมโยง
อา ครับ อา
ยังมาถึงในกุ้งได้แก่การโพสต์ภาพและวิดีโอรามกอนาจารรวมถึงโพสต์ภาพเด็กหญิงที่ถูกกล่าวอ้างนะครับการมีเพศสัมพันธ์จึงรวบเป็นพยานหลักฐานขอศาลตลิ่งชันออกหมายจับค้นได้สำเร็จด้วย
ครับ
นะครับและเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้วันที่ 24 กรกฎาคมนะครับที่ผ่านมาก็เจ้าหน้าที่ก็ได้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กอินเทอร์เน็ตนะครับได้รวมกันครับได้รวมกันนำหมายศาลค้นจากจังหวัดจากเขตตลิ่งชันนะครับเข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียม ในเขตบางพลัดกรุงเทพและสามารถจับกุมในกุ้งนี่แหละครับ
ครับ
เนี่ยแหละฮะที่ถูกเชื่อมโยงนะครับถูกซัดทอด
อืม
ว่า ได้ทำการอนาจารร่วม คือแชร์กันอะ
ใช่
คือแชร์กันกับในหมู
ครับ
นะครับก็ได้ไปรวบตัวไว้ได้นะครับด้านเจ้าหน้าที่ครับก็แจ้งข้อกล่าวหาครอบครองและส่งต่อสื่อรามกอนาจาร เด็กเพื่อประโยชน์ทางเพศสำหรับตนเองและผู้อื่น
อืม
แล้วก็เพื่อประสงค์แห่งการค้าหรือโดยการค้าและก็เพื่อ
ครับ
แจกจ่ายหรือเพื่อการแสวง การแสดงอวดแก่ประชาชน
ครับ
ทำผลิตมีไว้หรือเผยแพร่โดยประการใดๆซึ่งสื่อรามกอนาจารเด็ก แล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือส่งซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะเป็นลามกอนาจาร คอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ด้วยแล้วก็บังคับขู่เข็นชักจูงยุยงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กแสดงการกระทำอันมีลักษณะลามกอนาจารไม่ว่าจะเป็นไปเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าตอบแทนหรือเพื่อประการใดเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
ก็แน่นอนนะครับว่าตำรวจไซเบอร์เขาโอ้โหเขาในเรื่องของการสืบค้นเนี่ย
ฮะ
เขาก็ต้องมียุทธวิธีของเขาแหละ
ครับผม
นะครับคุณก็คิดทำแบบนี้มันก็ไม่รอด
ค่ะ
นะครับที่สุดแล้วหนักไปกว่านั้นยิ่งคุณไปหลอกล่อ
ครับ
โดยเฉพาะเยาวชนหรือว่าเด็กเนี่ยนะและเป็นเด็กสาวเด็กผู้หญิงเนี่ย มันไม่ควรเลยแล้วเอาไปขายในกลุ่มลับอ่ะ
9 ขวบ 9 ขวบคุณผู้ชม มันทำไปได้ยังไงจิตใจมันทำไปได้ยังไง
ครับทีนี้อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดกับคนเข้าไปดูด้วยจะมีข้อมูลหรือเปล่าไม่รู้
ครับ ฮะ
คนที่แบบไปเข้าระบบเนี้ยไปดูอ่ะ
คือ ในกลุ่มนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกลุ่มไลน์เหมือนกลุ่มไลน์ของเรากันนะฮะ
อ่า อ่า
มันก็น่าจะมีรู้ว่าเป็นใครยังไงที่ไหนมี่รูปมีหน้ามีตา
ใช ครับ
มี account ถูกไหมฮะ
อ่า
อย่างนี้ก็ต้องไปตรวจสอบสืบจับนะครับ
ครับ